สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะ เพื่อนๆคะในหัวข้อ pick card สนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของพลังงานความลึกลับในตัวของคุณค่ะ พลังงานความลึกลับในตัวของคนเราแต่ละคนนั้นนะคะ จะมี energy ฟีโรโมน การแพร่กระจายออกมาจากตัวที่ไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ยังไงแล้วนะคะ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆน่ะเลือกกองไพ่กองที่ใช่กองที่ชอบนะคะ ระหว่างทีม A number one กับทีม 2 number B ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงกองที่ 1 และกองที่ 2 ค่ะเพื่อนๆ ก็เลือกกองที่ใช่กองที่ชอบนะคะ วันนี้อยากทำแค่ 2 กองที่เอาแบบฉีกๆมาสายขาวหรือสายดำฮั่นแน่ไม่ถึงขนาดนั้น มาสายไหนกันแน่ เพื่อนๆคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เลือกกองไพ่กองที่ใช่กองที่ชอบนะ จะได้ไปรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะ ว่าคุณจะลึกลับซับซ้อนขนาดไหน ไปรับชมรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะ เพื่อนๆคะในหัวข้อ pick card สนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีมาแค่2กอง แต่ก็เป็น2กองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ โดยเฉพาะในหัวข้อพลังงานของความลึกลับซับซ้อนในตัวของคุณค่ะเพื่อนๆ คนเราอ่ะมีความลึกลับกันทุกคน และความลึกลับนั้น แต่ละคนก็มีดีกรีความแรงความดุเด็ดเผ็ดมันที่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ถ้ากล่าวถึงความลึกลับซับซ้อนของคุณน่ะ ต้องบอกว่ากองเนี้ย เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า ราชินีไม้เท้า 3 ดาบ 8 ไม้เท้า พลังงานก็คือว่า คุณทำอะไรหลายๆอย่าง ทำสิ่งต่างๆ เพื่อ ให้คนหลายๆคนน่ะได้มีความสุขได้ยิ้มได้ ไม่รู้ว่าทำงานเกี่ยวกับจิตสาธารณะหรือเปล่า หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนหรือเปล่า การ ให้ความรู้ผู้คนหรือเปล่า หรือ อะไรดีอะ การ ทำให้ผู้คนมีความสุขสบายใจอะ อาจจะเป็นแนวคนที่ให้ความรู้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นแนวคนที่ ให้ในเรื่องของความสง่างามในชีวิตก็ได้ ทัศนคติที่ดี ความคิดที่ดี นำพาไปสู่วิธีคิดใหม่ๆที่ดำเนินชีวิตที่ดีได้อะ ทำนองเนี้ยคือมันเกิดมาจากบุญในใจอะ ตอนนี้นะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า พลังงานธาตุน้ำและธาตุไฟที่หยินหยางอย่างลงตัวได้ไหม แต่คุณก็เวลาใจเย็นก็ใจเย็นเลย แต่เวลาใจร้อนก็ใจร้อนเลยเพื่อนๆ ผู้อ่านก็เลยมองว่าไม่ว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ เด็กถือถ้วย เด็กถือ ไม้เท้าเนี่ยที่มีพลังงานของหยินหยางเนี่ย คุณก็จะต้อง balance พลังงานให้อยู่กลางๆนะคะ ความลึกลับซับซ้อนของคุณน่ะ ก็คือ มัน มันแบบ ลึกลับซับซ้อนแต่ก็เอาจริง ลึกลับซับซ้อนแต่ก็ พูดจริง ลึกลับซับซ้อนแล้วก็ ทำถึง ลึกลับซับซ้อนแล้วก็เดาใจได้ยาก ลึกลับซับซ้อนแล้วก็ คือเป็นคนที่ อย่าให้ได้ แบบเจ็บปวดอะจะจำฝังใจเลยนะกองเนี้ย ผู้อ่านก็เลยมองว่าถ้าเป็นทางด้านซ้ายมือเนาะเด็กถือถ้วย คุณมีน้ำใจนะคุณมีน้ำใจมากความลึกลับซับซ้อนของคุณก็คือยิ่งมองลึกลงไปลงไปคุณก็ยิ่งมีน้ำใจ แล้วเวลาคุณมีไฟคุณมีความคิดไอเดียและโปรเจกต์ต่างๆคุณก็ยิ่งมีไฟคุณก็ยิ่ง ทำอะไรก็ได้อะ ที่ สามารถดำเนินชีวิตไปต่อได้แล้วก็เป็นเรื่องของ การทำงานทำธุรกิจ ทำงานทำธุรกิจทำให้ตัวเอง มีชีวิตที่ จะเรียกว่าอู้ฟู่ได้ไหมหรือว่าเรียกว่าฐานะความเป็นอยู่ค่อนข้างดีความลึกลับซับซ้อนของคุณเลยก็คือว่าความเป็นอยู่ฐานะค่อนข้างดีแต่ทำตัวเหมือนฐานะความเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีอ่ะ ฐานะความเป็นอยู่ค่อนข้างดีแต่ทำตัวเหมือนกับฐานะความเป็นอยู่ไม่ค่อยดีเลยทำนองเนี้ยเพื่อนๆ แล้วก็ยังเห็นอีกว่าคุณรักงานคุณขยันทำงานคุณมีความลึกซับซ้อนก็คือแบบคุณพิจารณาทุกชีวิตในการก้าวเดินอ่ะคุณพิจารณาสิ่งต่างๆมาเยอะแล้วคุณพิจารณาสิ่งต่างๆมายาวนานแล้วคุณพิจารณาสิ่งต่างๆมาถ้วนถี่แล้วในเวลาที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดพยายามทำทุกอย่างให้มัน โอเคอ่ะเพื่อนๆคุณพยายามทำให้มันโอเคอ่ะยิ่งคุณพยายามทำให้มันโอเคแล้วคุณก็พยายามจริงๆอ่ะคนอื่นก็จะเห็นว่า เหมือนคุณเหนื่อยเหมือนคุณขี้เกียจอะแต่พอคุณทำอะคุณทำจริงจังมากๆเลยแล้วก็ยังเห็นอีกนะคะว่า พลังงานของกองเนี้ยคุณเปิดรับพลังงานของธรรมชาติอะเพื่อนๆ พลังงานของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดพลังงานของธรรมชาติที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจการสร้างพลังใจการสร้างไฟให้กับตัวเอง แล้วก็พลังงานของการที่จะยกระดับให้ตัวเองเป็นผู้ที่ มี วุฒิภาวะมีคุณสมบัติที่ดีในการใช้ชีวิตอะเพื่อนๆจะพูดว่า มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปได้ไหมไม่มีอะไร แน่นอนไม่มีอะไรที่แบบ จะคลายความลึกลับซับซ้อนในตัวของคุณได้อะจะพูดว่ายังไงดีอะ เป็นคนหนึ่งที่มีความลึกลับซับซ้อนมากๆภายนอกดูเหมือนเป็นเด็กแต่ภายในก็กลับเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีเหตุผลตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายต่อตัวเองเป็นคนที่มีเป้าหมายต่อตัวเองมากๆแล้วก็ยังเห็นอีกนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความเจ็บปวดอยู่ลึกๆเหมือนกันเจ็บปวดในที่นี้ก็คือว่า บางเรื่องบางอย่างบางครั้งมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทั้งหมดอะเพื่อนๆแล้วคุณเป็นคนที่รักเรียนรักคดคิด รักลิขิตรักไต่ถามอยากรู้อะไร ก็ศึกษาเล่าเรียนอยากรู้อะไรก็ค้นหาคำตอบอยากรู้อะไรเราเป็นผู้ ลิขิตชีวิตของตัวเองอยากรู้อะไรเราก็สามารถที่จะ ไต่ถามถึงสิ่งที่เราอยากรู้ได้ราวกับนักปราชญ์ที่มีความเป็นปัญญาชนสูงนะคะ เรา สามารถเรียนรู้ประสบการณ์ในชีวิตได้ทั้งหมดอะเพื่อนๆเราสามารถ ที่จะ ทำอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเพื่อนๆเราสามารถทำอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาสามารถที่จะทำสิ่งดีๆได้สามารถที่จะ ริเริ่มในสิ่งที่คนอื่นไม่ริเริ่มได้นะในเรื่องนี้ความลึกลับซับซ้อนอะ อะไรดีที่จะยกตัวอย่าง สมมติว่า คุณอยากทำกิจการค้าขาย คุณก็ริเริ่มทำกิจการค้าขายคุณเริ่มทำจากเล็กๆเริ่มทำจากเล็กๆจนยิ่งใหญ่ อันนี้นะคุณเริ่ม หรือตอนแรกคุณทำกิจการค้าขายเล็กๆเริ่มมาใหญ่ปุ๊บคุณก็ แยกสาขามีสาขาอื่นๆอีกหรือต่อมาพอมีสาขาอื่นๆโอ้มีคนคอยช่วยเหลือมีคนทำให้สาขาต่างๆเจริญงอกงามเจริญดีมีความสุขปุ๊บ คุณก็ต่อยอดอีกว่า เราก็จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพเหมือนบริษัทรวยเรารวยแล้วเขาก็รวยด้วยอะไรทำนองนี้ก็ได้นะคะเราก็เลยเห็นว่า ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามคุณเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไปในแนวทางที่ดีได้เขาว่ากันว่า คนที่ ไม่กลัวย่อมได้สิ่งดีๆเสมอค่ะคุณเป็นคนที่แตกฉานอยู่นะ แตกฉานในวิชาที่คุณได้เรียนรู้กองเนี้ยถ้าจะให้พูด ขอให้คุณ รักษา การรักที่จะเรียนรู้ไว้ได้ไหมในเรื่องของความลับลึกๆของคุณคุณชอบที่จะเรียนรู้คุณอยากจะเรียนรู้ตลอดไปคุณอยากจะมีครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนที่คอยสร้างที่คอยทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตผู้อ่านก็เลยมองว่า มันก็ดีอ่ะ มันก็ดี ชีวิตนะคะ ชีวิตไม่สิ้น ก็ดิ้นกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ ชีวิตไม่สิ้นนะคะ ก็ ทำอะไรก็ได้อะ ที่ทำให้เรามีความสุข ชีวิต ไม่สิ้น คุณก็สามารถที่จะพัฒนาความลึกลับของคุณให้ลึกลับยิ่งกว่าเดิมได้นะ โดยเฉพาะความเป็นเด็กในตัวของคุณอะ คนเราทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวเอง อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คนบางคนก็ยังนึกถึงตัวเองในวัยเยาว์ว่าตอนเป็นเด็กอะเรามีความสุขมากกว่านี้อีกนะ ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกเหล่านี้ไหม รู้ถึงสิ่งเหล่านี้ไหมที่คุณอยากย้อนเวลากลับไปเป็นเด็ก อันนี้อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณนะคะ ที่ซ่อนไว้ภายใน อยากให้เพื่อนๆลองค้นหาคำตอบดู พี่ไพ่อะแนะนำว่า ความลึกลับซับซ้อนของคุณอะไม่ว่าจะเป็นในด้านของจิตใจ คุณจิตใจดีจริง คนอื่นมองเห็นถึงแก่นแท้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นในด้านของบุคลิกภาพจะพูดไม่ชัดซะงั้น <laughs> ถ้าเป็นในด้านของบุคลิกภาพ คุณก็เป็นคนที่ดูหรูดูแพงดูดีมากๆคนหนึ่ง ดังนั้นน่ะก็อยากให้คุณนะคะ รักษาระดับความเป็น professional ของคุณเอาไว้ แล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องอะ เศรษฐกิจอาจจะไม่ดี อะไรๆมันก็อาจจะไม่ได้สมดั่งใจหมาย ก็ขอให้คุณนะคะ จงมีความสุขความเจริญขึ้นไป ไม่ว่าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาในทุกเรื่อง ขอให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าความลึกลับซับซ้อนในตัวของคุณน่ะ คนอื่นอาจมองว่าแปลกและแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่จงเป็นตัวคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ อย่าลืมนะว่าโปรเจกต์ไอเดียของคุณน่ะสามารถไปต่อได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเป้าหมายที่แน่นอนของคุณน่ะ ก็คือเป้าหมายในการที่ดำรงชีวิตต่อไป แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของเด็กถือถ้วยอะไรแบบเนี้ย ยังมีความเด็กยังมีความอ่อนกว่าเยาว์ ยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะนะคะเพื่อนๆ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปอย่างที่ว่าไปนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ จงต่อสู้กับอุปสรรค อุปสรรคอะก็มี อุปสรรคก็มี แต่บางคนก็มีโชคและมีดวงนะ บางคนติดปีกบินราวกับผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อในยามค่ำคืน ผีเสื้อในยามที่รู้สึกว่าฉันต้องการโบยบิน ผีเสื้อในความที่เราสามารถเป็นและทำและ ทำให้ตัวเองสำเร็จได้ อาจจะคนละแนวทางกับคนอื่นๆ สำเร็จได้แต่คนละแนวกับคนอื่นๆนะเพื่อนๆ ถ้าคนอื่นเขาไปในแนวทางเดียวกันน่ะ คุณก็อาจจะไปในแนวของคนอื่นๆ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งแนวของคนอื่นๆที่ไม่เหมือนกัน ก็ดีนะคะเพื่อนๆ แนวของคนอื่นๆที่ไม่เหมือนกัน เราก็ปล่อยไปดีกว่าค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ จงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวพูดวนนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็แบบ เฮ้ยเธอฉันมีความเหมือนโดนสะกดจิตอ่ะ ฉันพูดวน แต่แสงสว่างอ่ะ มันอยู่ที่ทัศนคติของเรานะเพื่อนๆจงมีความสุขจงมีความสุขและมีความสุขแค่ทัศนคติที่ดีของคุณก็เรียกความมั่งคั่งให้ได้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องวิริยะอุตสาหะและลงมือทำด้วยค่ะขอขอบคุณนะแล้วพบกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะสวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะเพื่อนๆคะในหัวข้อพิการสนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ พลังงานที่ คุณมีความลึกลับซับซ้อนจนคนอื่นเห็นได้ชัดและพลังงานความลึกลับซับซ้อนที่คุณรู้ได้แค่เฉพาะของตัวเองกองเนี้ยจะไม่เหมือนกับกองที่1นะคะจะอ่านแบบแตกต่างกันไปเลยอย่างกองที่2อ่ะ เอาแบบที่คนอื่นมองเห็นความลึกลับซับซ้อนที่แบบสัมผัสได้นะคุณได้พลังงานของราชาไม้เท้า7ไม้เท้า5ถ้วยเอ้ยขออภัยค่ะเพื่อนๆ4ถ้วย <laughs> มองผิด3เหรียญ6ดาบ พลังงานนะคะที่คนอื่นมองเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยคนเนี้ยลึกลับซับซ้อนเฮ้ยคนเนี้ยไม่ใช่อย่างที่คิดเฮ้ยคนเนี้ยเขามีอะไรที่เจ๋งกว่าที่คิดนะแค่คนอื่นอ่ะอาจจะยังมองไม่ลึกยังมองไม่ถึงยังมองไม่ถึงกึ๋นกรณีนะคะเป็นในเรื่องที่ว่าคุณเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเองยากที่จะชักจูงคุณนะคะเป็นคนที่ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณถูกชักจูงได้ยากคุณเป็นคนที่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครสามารถที่จะชักจูงคุณได้คุณเป็นคนที่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองอะ มาอยู่ในจุดที่คนอื่นคาดไม่ถึงได้อะ อันนี้ถือได้ว่าแปลกนะเป็นความลึกลับซับซ้อนที่ออกแนวแปลกและแตกต่างได้คนอะไร สามารถก้าวไปอยู่ในจุดที่สูงสุดโดยที่ คนอื่นแบบไม่คาดคิดอะเธอทำยังไงทำไมเธอถึงทำได้เธอใช้เส้นสายหรือเปล่าหรือว่าเธอมีอะไรที่มากกว่านั้นที่เธอสามารถทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมได้ คือแบบคนอื่นคือตะลึงไปเลยอะคนอื่นคือแบบ ทำไมกองนี้ทำได้ยังไงในทำนองเนี้ย แล้วราชาไม้เท้า7ไม้เท้าอย่างเงี้ยเก่งขยันมากๆเลยกองนี้นะคะที่ ถ้าแบบคนอื่นจะพูดถึงอะคนอื่นเขาจะพูดถึงแบบ ทำไมกองนี้ขยันจังทำไมกองนี้เก่งจังทำไมกองนี้หาเงินเก่งจังทำไมกองนี้สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงานได้ทำไมกองนี้สามารถทำให้ตัวเอง รู้รอบ แล้วก็ทำงานกระชั้นชิดได้จะพูดว่ายังไงอะทำงานกระชั้นชิดย่นระยะเวลาการทำงานได้เอ้ยเกือบใช้คำไม่ถูกกองนี้นะคะเช่นถ้าคนอื่นอะจะพิมพ์เอกสารจะพิมพ์งาน หรือจะมีความรู้ในการทำงานอะเขาอาจจะต้องใช้เวลา นานๆกว่าจะเสร็จแต่ถ้าเป็นคุณอะคุณจะทำงานเสร็จเร็วมากคุณจะ ทำมัดทำแมงขมักเขม้นเสร็จ คุณนะคะจะเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบไม่กินแรงใครอะเพื่อนๆแล้วยังเห็นอีกนะว่ากองเนี้ยเป็นกองที่ สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองอะ คือ เหมือนลึกลับซับซ้อนตรงที่ไม่ง้อคนน่ะถือว่าแย่ปะ ไม่ง้อคนไม่ง้อใครไม่ อยากที่จะ พูดถึงในเรื่องที่มันห่างไกลเช่น คนรักจากไกลปากบอก ไม่คิดถึงไม่อะไรแต่ในใจก็คิดถึง ปากแบบ อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ก็รู้สึก อาจแบบ ไม่ได้อยากที่จะ รักอะไรชอบอะไรแต่ก็รัก ปากแบบ เหมือนปฏิเสธอะแต่ในใจมันก็อีกอย่างหนึ่งอะเพื่อนๆทำบอกไม่รักทำเหมือนไม่รักแต่ก็รักทำบอกไม่แคร์แต่ก็แคร์อะ <laughs> ถือว่าเป็นความลึกลับซับซ้อนที่คนอื่นมองเห็นได้ง่ายได้ปะ เธอก็แคร์นี่นา กองนี้นะคะอาจจะรอของขวัญหรืออาจจะอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี คือเรื่องของความรักอะก็อาจไม่มั่นใจว่ากองเนี้ย ความลึกลับซับซ้อนของคุณอะ คุณรักหรือคุณไม่รักคุณแคร์หรือคุณไม่แคร์คุณต้องการอะไรยังไงไหมไม่มั่นใจเหมือนกันความลึกลับซับซ้อนของคุณในเรื่องเนี้ยเหมือนคุณอยากจะรักแต่คุณก็ไม่แน่ใจอะ ไม่แน่ใจส่วนในเรื่องของความลึกลับซับซ้อนของคุณในเรื่องที่คนอื่นมองอะเก่งในเรื่องของการประสานงานเก่งในเรื่องของการติดต่อต่างๆเก่งในเรื่องของการพูดการเจรจาเก่งในเรื่องของการที่ สามารถใช้คำพูดอะ ให้คนอื่นทำในเรื่องดีๆได้สามารถใช้คำพูดที่ทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วก็ยกระดับจิตใจขึ้นมาได้ไม่รู้ว่าเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆหรือเปล่าที่ปรึกษาในด้านกฎหมายที่ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพที่ปรึกษาในเรื่องของพลังจิตที่ปรึกษาในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกที่ปรึกษาอื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็ยังเห็นอีกว่าคุณมีพลังในตัวเองอะเพื่อนๆไม่รู้ว่ากองนี้ สิ่งที่คุณซ่อนความสามารถพิเศษเอาไว้ก็คือเก่งในเรื่องของดนตรีหรือเปล่า ความสามารถพิเศษของคุณเก่งในเรื่องของดนตรีหรือเปล่าเก่งในเรื่องของความร่วมมือร่วมใจประสานงานทำให้คนอื่นสมัครสมานสามัคคีหรือเปล่าหรือเก่งในเรื่องของทักษะการเต้นการแดนซ์การไล่รำหรือเปล่าคุณรู้หรือเปล่าว่าตัวตนของคุณอะเก่ง หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น ด้านกีฬาก็ทำได้ ด้าน การเต้นรำก็ทำได้ หรือ เขาเรียกว่าระบำใต้น้ำได้ไหม ยิมนาสติก หรือสิ่งที่มันเป็นศิลปะวิทยาต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยมองว่าคุณเก่งทั้งศาสตร์และศิลป์หรือเปล่า ไม่รู้ว่าอยู่สายวิทย์สาย ศิลป์กันแน่ แต่ว่าเก่งแบบรวมๆ เก่งแบบควบๆเหมือนเป็ดอะเพื่อนๆ ไม่ได้ถนัดทางใดทางหนึ่งแต่ว่าเก่งหลายๆอย่าง ก็เลยเห็นว่าถนัดหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ยังเห็นอีกนะคะว่าพลังงานของคุณอะคุณ อาจจะมีเสียงที่ไพเราะได้ไหม ความลึกลับซับซ้อนของคุณอะ คุณสามารถใช้เสียงที่ไพเราะของคุณ ขับกล่อมสิ่งต่างๆได้ คุณสามารถใช้เสียงที่ไพเราะของคุณนำพาเรื่องราวต่างๆดีๆได้ คุณสามารถนำเสียงที่ไพเราะของคุณทำให้คนอื่นแบบ ฟังแล้วเพลิน เขาเรียกว่า รายการต่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้ที่อัดเป็นคลิปเสียง หรือว่าที่อัดเป็นวิดีโอ หรือที่อัดเป็นอะไรที่ทำให้คนอื่นได้รับชมผลงานของคุณเนี่ย คุณสามารถทำให้คนอื่นนะคะ เคลิบเคลิ้มได้ แต่ความสามารถของคุณอะไม่ใช่มีแค่นั้นนะ คุณยังเป็นคนที่เป็นนักวางแผน นี่คนนักกลยุทธ์มาเอง อาจจะเก่งในเรื่องของเคมี เก่งในเรื่องที่มันยากๆก็ได้ อะไรดีที่มันยากๆ การทำผลิตภัณฑ์ยาฆ่าแมลง การทำอะไรที่มันนอกเหนือที่คนอื่นจะจินตนาการ การเพาะแลบ การเพาะเชื้อ เพาะอะไรอะ เนื้อเยื่อ เพาะต้นไม้ การเป็นทหาร การรู้วิธีการ การดำเนินแผนการว่าตรงนี้จะต้องไปตรวจตรงนั้นก่อน ตรงนั้นจะต้องไปตรวจตรงนู้นก่อน ตรงนี้จะต้องวางระบบไปตรงนั้นก่อน คือว่า คุณเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริง รู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ควรรู้ แล้วเขาไม่คิดว่าคนที่ลึกลับซับซ้อนอย่างคุณน่ะ จะสามารถโต้ตอบตอบโต้ในสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็ยังเห็นอีกนะคะว่าพลังงานของกองเนี้ย คุณเป็นคนที่ใครๆก็ไว้วางใจคุณ ความลึกลับซับซ้อนที่ทำให้คนอื่นน่ะไว้วางใจคุณมองว่ายังไง อบอุ่นจังกองที่2 ดีจังกองที่2 ทำไมคุณสามารถทำให้คนอื่นไว้เนื้อเชื่อใจคุณได้ขนาดนี้ แล้วก็เป็นในเรื่องของ คุณเป็นคนที่ ไม่กลัวงานหนักอะ ไม่กลัวงานหนัก งานอะไรก็ทำได้ งานอะไรก็สามารถที่จะเอาอยู่ แต่พลังงานของพี่ไพ่อะ อยากจะบอกกับกองนี้ว่า อันนี้เป็นพลังงานที่ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนนะคะ แต่ผู้อ่านอะ อยากจะแนะนำให้หน่อยก่อนที่จะ จบของกองที่2ไป คำแนะนำจากพี่ไพ่ก็คือว่ารักษาสุขภาพบ้างนะ รักคนอื่นแล้วทำเพื่อคนอื่นแล้วให้คนอื่นแล้วไม่ว่าจะของขวัญอะไรใดๆ ทุ่มเทความรู้สึกให้กับคนอื่นๆแล้ว จงรักตัวเองให้มากๆ การกินการนอน การดูแลสุขภาพตัวเอง อาหารครบ5หมู่ไหม ความเป็นอยู่ยังไง ความสะอาดสะอ้านยังไง คุณ สามารถที่จะทำให้ตัวเองอะมีความสุขโดยที่ไม่กินแรงตัวเองได้ไหม คือไม่ทำให้ตัวเองแบบ ทำงานหนักเกินไป หักโหมเกินไปอะไรทำนองนี้เพื่อนๆ หักโหมเกินไปก็ไม่ดีนะคะ หักโหมเกินไปก็สุขภาพแย่นะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ อยู่ติดตามกันไปนานๆ อยากให้คุณนะคะ คือมีสุขภาพที่ดีในการฟังคลิปของผู้อ่านไม่ใช่ฮัจจิ้วฮัจจิ้วอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้สุขภาพดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และแข็งแรง เพื่อติดตามรับชมรับฟังกัน เราจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันไงล่ะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราจะได้มีบทเรียนชีวิตที่น่าจดจำ บทเรียนชีวิตที่ดี ที่ทำให้รู้สึกว่าฉันยินดีกับชีวิตของเธอนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่เธอได้งานที่ดีมาก เพื่อนคนร่วมงานเจ้านายที่ร่วมงานบริษัทที่ร่วมงานโอ้ take care เธอดีมาก การเงินที่ไม่ว่ายังไงแล้ว เธอก็มีกินมีใช้ไม่มีหมด กินใช้ไม่มีอดนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์โอ้ยมีตัวเลือกเข้ามาพึบพับ ให้กองนี้นะคะ ได้มีตัวเลือกอีกมากมายผู้อ่านก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ทั้งความลับก็ดี ทั้งไม่ความลับก็ดี ก็อยากขอให้คุณนะคะ จงมองจุดที่มันเป็นจุดเด่น จุดที่มันเป็นจุดแข็ง จุดที่ทำให้ตัวของคุณอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีดีนี่หว่า ฉันก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองอะอยู่ในถึงจุดหมายปลายทางได้ ฉันก็ทำให้ตัวเองอะสามารถดำเนินชีวิตไปต่อได้ ไม่ว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมเป็นสัมมาอาชีพที่สุจริตอะผู้อ่านก็โอเคหมดนะ แต่เห็นคุณใส่ชุดแบบเนี้ยเหมือนเป็น CEO เลยเพื่อนๆมันเท่มากๆนะคะ คนอื่นอาจจะบอกว่าลึกๆแล้วเธอก็เท่เหมือนกันนะกองที่2ไม่รู้ว่าเป็น working woman หรือว่าเป็นผู้ชายที่ชอบทำงานหรือเปล่านะคะสำหรับกองนี้แต่ใดๆแล้วอ่ะอย่าลืมนะสุขภาพสำคัญนะคะ โดยเฉพาะแขนขานะ ถามว่าทำไมสุขภาพแขนขาต้องสำคัญ สุขภาพแขนขานะคะสำคัญมากๆเลยขอให้เพื่อนนะคะมีความสุขมีความสุขแล้วก็มีความสุขค่ะแล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ